วันนี้เมนูคะน้าค่ะเพื่อนๆ คะน้าผัดกับ เต้าเจี้ยว เราชอบกินคะน้าผัดกับเต้าเจี้ยวนะ เออแล้วก็เพราะว่ามันเยอะเกินไปก็ ข้าวมี ก็เลยทำข้าวผัด ใช้ข้าวกล้องนะ ผัด ใส่คะน้าเข้าไป วันนี้เมนูคะน้าค่ะ คะน้าล้วนๆ ข้าวผัด ข้าวกล้อง ข้าวกล้องผัดคะน้า แล้วก็กินกับคะน้า ผัดเต้าเจี้ยว กินด้วยกันค่ะเพื่อนๆ แต่เราเป็นคนชอบที่ผัดคะน้าให้มันสุกๆนะ ถ้ามันแบบกึ่งๆแบบไม่ค่อยสุกเท่าไหร่มีความรู้สึกมันจะเหม็นเขียวเหม็นเขียวกินไม่ถนัดเนี่ยค่ะ กินด้วยกันค่ะเพื่อนๆ คะน้าค่ะวันคะน้าวันนี้คะน้าล้วนๆเมนูคะน้าค่ะ